กบ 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 จ๊บ พี่น้อง ได้กบ ได้กบ ได้กบค่ะ ได้กบ โตบักใหญ่เลย เห็น นี่ในที่สุดเราก็ได้แล้วหนึ่งตัว แล้ว โอ้ ตัวใหญ่ด้วย
ดึงปึ๊ดขึ้น
ดึงไปเลย หั่นยาว ตำก็ได้ค่ะ พริกแล้วก็กระเทียม ใส่ลงไป กระเทียมแล้วก็รากผักชี แล้วก็ข่าตะไคร้เฮาใส่ลงไปเลย ข่าตะไคร้ใบบักกูดจ้ะ ข่าตะไคร้ใบบักกูด แล้วก็อันนี้มะขามเปียกใส่ลงไปจักหน่อย แล้วก็หัวหอมกับอันบักเขือเคียใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็เกลือนำ ใส่เกลือลงไป เกลือจ้ะ นี่เฮาก็สิค้างไว้ให้หม้อเดือด ตอนนี้เฮาสิไปเฮ็ดปลากันจ้ะ เดี๋ยวขอเวลาฆ่าปลาแป๊บหนึ่งค่ะ บัดนี้เฮาทุบหัวปลาแล้ว เฮาสิมาขั่วเกล็ดปลา ปลาเฮาก็หั่นเสร็จแล้ว เฮาสิไปเบิ่งว่าหม้อเฮาฟดไป หม้อเฮากำลังฟดแล้ว เฮาสิเอาปลาลงจ้ะ จะเอาปลาลง เอาหัวมันลงก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าหัวมันสุกยากกว่านี่ เอาหัวลงแล้วก็เอาโตมันลง จ้า เอาปลาลงแล้วก็รอให้หม้อเดือด ตอนเอาปลาลงแล้ว เพิ่นบอกว่าห้ามบ่ให้คนปลา เพิ่นว่าย้านมันคาว เพิ่นว่าบ่ให้คนนี่ก็จักกะแม่นบ่แม่นดอกว่า ได้ยินแต่เพิ่นเว้ามาว่าถ้าเฮาปลาลงแล้วไปคนมันนี่ มันสิคาว เพิ่นว่า ก็เลยจำความนั้นมาตั้งแต่ใดเท่าใด หาฝาหม้อปิดก่อน พอสุกแล้วเฮาก็สิได้ปรุงเครื่อง แล้วก็สิเอาไข่มดแดงมาใส่จ้า หาไข่มดแดงก่อนเด้อจ้า ฝาหม้อฟดแล้ว เฮาสิมาปรุงเครื่องเด้อค่ะบัดนี้ ปรุงเครื่องก่อน อันดับแรกก็ใส่อันนี้ลงไป รสดี รสดีจ้า รสดี แล้วก็ผงชูรส ยายชูล่ะจ้ะ ใส่ยายชู ใส่ยายชูลงไป ขอซิมรสจักหน่อยก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าตอนแรกเฮาใส่เกลือลงไปแน่แล้ว หาเทียมมันเค็ม ถ้ามันบ่เค็มเฮาก็สิใส่น้ำปลาลงไปอีก มันทันได้เค็ม น้ำปลา น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะ น้ำปลาเสร็จแล้วบัดนี้ก็สิใส่ไข่มดแดงกับแม่เป้งมันจ้ะ นี่ไข่มดแดงกับแม่เป้งมัน แม่เป้งมันก็เพิ่มความเปรี้ยว เพราะว่าเราใส่บักขามเปียกไปน้อยเดียว เพราะว่าเราอาศัยเอาแม่เป้งเพิ่มความเปรี้ยวมัน ใส่ไข่มดแดง โอ้ เป็นตาแซ่บให้ ใส่ไข่มดแดงลงไปกับแม่เป้งจ้า โอ้ย ว่าทันได้กินก็เป็นตาแซ่บแล้วเด้อพี่น้อง ทันได้กินก็เป็นตาแซ่บแล้วจ้า ครัวอีสานบ้านไร่น้ำลายแตกแล้ว ใส่ลงไปแล้ว ให้มันฟดจักหน่อย เฮาก็เอาต้นหอมผักชีมาโรยแล้วเฮาก็ปรุงเลยจ้ะ เฮาก็ปรุงเลย ใส่แม่เป้งลงไปแล้วมันสิเปรี้ยวพอดีบ่ ชิมก่อนเด้อจ้า ความเปรี้ยวของแม่เป้งออกมาพอดีเลยค่ะ เปรี้ยวพอดี ฟดแล้วก็ใส่หอมผักชีลงไป ต้นหอมผักชี แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้า